หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับมีหนึ่งเรื่องมาพูดคุยกับเพื่อนเนาะเผื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ โตเกียวมารุอิ AKX นะครับที่ผมแต่งไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วผมก็ติด dot ตัวนี้นะครับ DSA Optic ก็เป็นแบบ C-MOR อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ dot ตัวนี้อย่างที่บอกเป็น dot เก่าของผมนะแล้วพอติดไปนั่งมองไปมามันไม่สวยนั่นเองนะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนนั่นเองแล้วก็ มันไม่ค่อยสู้แสงเล็งก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ตั้งยากเพราะมันสูงนั่นเองเนี่ยครับสูงเห็นไหม ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนในวันนี้หาของไม่ได้ละก็เลยมาแนะนำพูดต่อกับเพื่อนๆเนาะเพื่อจะเป็นข้อมูลนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเจ้า dot ตัวนี้ดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ผมเน้นประหยัดอยู่แล้วแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็จะทดสอบกับเป้าอย่างนี้นะครับพอดีไอแผ่นเพนเลยผมถอดไปแก้ไขนะจะทำใหม่ไออันเดิมที่ทำมันไม่ค่อยดีนะก็ว่าจะทำใหม่กว่านี้จะ เฉพาะตัวนี้นะครับเป็น ยิงเฉพาะตัว เป้ากระดาษดูจุดดูกลุ่มมันแล้วกันนะครับแล้วก็ผม ไม่มีความรู้ละเอียดทางกล้องมากนะก็จะตั้งตามภาษาชาวบ้านตามความเข้าใจก็อย่างที่เคยตั้งมาแล้วกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งกล้อง ตั้ง วิถีกระสุนกันนะครับ ไปกันเลย
ก็เป็น dot ตัวนี้นี่เองนะครับที่ผมสั่งมานะครับก็เป็นงาน Vector Optics นะครับก็เป็น dot จากประเทศจีนนะครับแต่ก็เป็นจีนแท้ๆเขาไม่ได้ก๊อปใครนะครับเป็นงานราคาย่อมเยาวนะครับเป็นสเปคอาวุธปืนด้วยสามารถติดกับปืน GBR หรือปืนแก๊สได้นะครับใช้งานได้โอเคในระดับหนึ่งเพราะผมมีอยู่2ตัวนะครับสำหรับกล้องเล็งของ Vector Optics ตั้งแต่ใช้ที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้งานดีผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับที่สำคัญราคามันถูกนั่นเองตัวนี้1,000 กว่าบาทนะครับแพ็กเกจมาอย่างนี้นะครับตัวนี้ผมสั่งจาก Lazada นะครับเพราะว่าผมหาที่ร้านประจำแล้วแล้วก็ร้านบีบีกันต่างๆนะครับปรากฏว่าไม่มีของนะครับจริงๆตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้จะเลือกตัวไหนนะแต่ผมมีสเปคในใจว่าอยากจะเล็กหน่อยราคาย่อมเยาอะไรประมาณนี้ก็คือจะมาติด AK อย่างที่ป้าไปนะครับก็เลยหาไม่มีอ่ะแล้วสุดท้ายไปหาใน Lazada ก็ได้เจอตัวนี้มาตรงตามที่ต้องการมีของอยู่นะครับก็เลยสั่งมานะครับมาถึงเป็นแบบนี้นะครับแพ็กเกจเขาจะแพ็คกล่องมาอย่างดีแหละแล้วก็มี bubble นะครับแล้วแกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับอันดับแรกนะครับเขาจะให้ใบรับประกันนะครับ ก็บอกว่านำเข้าโดยบริษัทอะไรนะครับของ Vector Optics จะมีใบรับประกันแบบนี้ให้ทุกครั้งนะครับนี่เวลาเราเสียเราอะไรเราก็เคลมได้นะครับนี่โอเคแล้วก็ ในนี้ก็จะมีให้มาคือมีอันนี้ก่อนนะครับเป็นผ้าเช็ดเลนนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ร้านแถมให้นะครับอันนี้ก็น่าจะร้านแถมให้เช่นเดียวกันแหละครับฐานที่ใช้สำหรับ dot ตัวนี้นะครับเป็นฐานขนาด CR 032 3 โวลต์นะครับ ผมแกะใส่ลองใช้แล้วนะครับ แล้วก็ของเราอยู่ในกล่องนี้นะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะไอ้เวกเตอร์ตอนแรกผมก็สงสัยว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่าว่ามันปลอมอ่ะนะ แต่ก็หาข้อมูลของร้านแล้วแหละ จากคอมเมนต์จากอะไรต่างๆ ว่าน่าจะแท้นะครับเขาน่าจะเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งหรืออีกซีรีส์หนึ่งอะไรประมาณนี้เพราะผมไปได้เปิดหาใน YouTube ในเน็ตเหมือนกัน ก็มีกล่องแบบนี้ลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นคลิปของต่างชาติอ่ะแล้วดูแล้วก็เป็นของแท้เช่นเดียวกัน ผมก็ว่าน่าจะมีหลายแบบแล้วกันนะครับ กล่องแบบนี้แล้วก็จะบอกว่าเป็นรุ่นอะไรตัวนี้คือรุ่น T4 1x22 นะครับนี่ Vector Optics นู่นนี่นั่นบอกนะครับนี่อย่างนี้นะครับ แกะดูข้างในนะครับ ทุกอย่างเขาจะอัดไว้ในกล่องหมดเลยนะ กล่องไม่ได้เป็นแบบเปิดอย่างนี้นะ เป็นแบบเปิดตรงนี้นะครับนี่ ทุกอย่างอัดในนี้หมดเลยนะครับ ก็มีผ้านี่ผ้าเช็ดเลน มีฝายางปิดนะไอ้ตัวนี้จริงๆเขาปิดมาผมแกะออกนะครับ แล้วก็ฝายางตัวนี้แนะนำเพื่อนอย่าไปใช้เลยนะครับ ถ้าเกิดใส่ไว้นานๆแล้วแบบร้อนๆเนี่ยมันละลายนะแล้วมันก็จะเป็นคราบนะครับ ก็มีขาสูงมาให้นะครับ แบบนี้นะครับประแจหกเหลี่ยมสำหรับขันน็อตขาล็อกนะครับ คู่มือให้นะครับนี่คู่มือแล้วก็ dot อยู่ในถุงพลาสติกอย่างนี้นะครับ มีกันชื้นมาให้ด้วยนะครับนี่โอเคถ้างั้นเดี๋ยวดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ผ้าเช็ดเลนของเวกเตอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ผมไม่เคยใช้เลยผมมีของผมอยู่เป็นผ้าเช็ดนิ่มๆนะครับ อันนี้เก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็มีนี่ฝายางปิดนะครับ ตัวนี้ตอนแรกเขาสวมมานะครับ แนะนำเพื่อนอย่าใช้นะ เวลาอากาศบ้านเราร้อนๆเวลาเราใส่ทิ้งไว้แล้วมันเป็นคราบนะครับ นี่ใส่มาเขาก็เป็นคราบนะ แต่ผมเช็ดออกไปได้บางส่วนละ เดี๋ยวต้องหาทางเช็ดออกให้หมดนะครับ แต่มันนิดหน่อยนะ ผมเลยไม่ได้แจ้งเขาไปอะไรนะ เพราะเราแก้ไขได้นะครับ อันนี้ แล้วก็มีประแจขันตรงนี้ครับนี่ ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ขาสูงแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการสูงๆแต่ผมไม่ติดผมจะใช้ขาเตี้ยนี่นะครับ แล้วก็คู่มือนี่นะครับ งงมากเลยครับ มันไม่มีบอกรุ่นนี้นะ ตรงๆนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้รหัสต่างๆมันยังไงนะครับ แต่ผมเทียบดูแล้ว น่าจะเป็นตัวนี้แหละเนี่ยไอ้ M1K อะไรเนี่ยเป็นตัวของ ตัวเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนกันใกล้เคียงกันที่สุดนะเห็นไหมเนี่ยครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทำไมไม่ระบุเป็นตัวไอ้ของมันเลยก็ไม่รู้นะ แล้วมันมีหลายแบบนะเนี่ยไอ้คู่มือตัวนี้มันมีหลายรุ่นแต่ไอ้รุ่นเนี้ย <laughs> ไม่รู้ชื่อยังไง แล้วก็มีทางเทคนิคของมันเป็นยังไงนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ คู่มือมันนะ แต่ผมไม่ได้อ่านเท่าไหร่ผมเน้นแบบ <laughs> ใช้งานจริงตั้งจริงนะครับ แล้วก็ไอ้ข้อมูลทางสเปคจริง ๆ ทางกล้องมันนะครับ ผมไม่มีความรู้ทางนี้อะไรครับ ก็คือรู้มาจากที่อ่านมานะครับ ไม่เก่งนะครับ จะตอบไม่ค่อยได้นะครับ เอาเป็นคร่าวๆง่ายๆเลยกันนะครับ เพราะผมเน้นแบบยิงสนุกๆนะ ตั้งตามภาษาชาวบ้านนะครับ โอเค เรามาดูตัวงานกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวงาน dot ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ micro size นะครับ คือเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นสีดำเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีสกรีน optic ตรงนี้นะครับ มีปรับระดับแสงได้ 11 ระดับนะครับ แต่บอกเพื่อนเลยเปิด 11 เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวลองไปดูกับแสงก่อนนะว่ามันจะสู้แสงไหมนะครับ ไอตัวที่ผมติดไปตัวนั้นนะมันไม่สู้แสงนะครับ ก็ไม่ไหวก็เลยต้องเปลี่ยนเนาะ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ ก็เปิดไอ้ฝานี่ออกนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านลงไปนะครับ เอาบวกขึ้นด้านบนนะครับ แล้วเวลาเปิดนี่ก็เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยครับเนี่ย 11 0 1 ปิด 0 11 นะครับ นี่ 11 ก็จะเปิดนี่นะครับ มันจะมีจุดตรงนี้บอกนะครับ นี่ จุดเล็งเป็นแบบกลมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่กลมสวยเลย ในกล้องกลมสวยนะแต่ผมเห็นตรงนี้เห็นของจริงอ่ะมันไม่กลมอย่างนี้นะ มันจะมีแฉกๆหน่อยนะ แต่ผมเห็นอย่างนี้ทุกอันเลยนะ dot อ่ะไม่รู้เป็นเพราะตาผมหรือเปล่านะ เพราะว่าเคยอ่านมาเหมือนกันเขาบอกว่ามันเป็นที่ตาคนเราก็มีส่วนนะครับ ในการที่เล็งและเห็น จุดเป็นลักษณะต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับตรงนี้นะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ เวลาปรับแล้วก็ถอนนี่ออกมานะครับ นี่เป็นการปรับคลิกอย่างนี้นะครับ ใช้ไขควงแบนหรือเหรียญก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมไอตัวยึดกับราง Picatinny 20 มิลนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่เอานี้ใช้ได้กับราง 20 มิลนะครับ ราง 11 มิลใช้ไม่ได้นะครับนี่หรือว่าอาจจะต้องซื้อตัวเพิ่มมาตัวแปลงก็อาจจะได้นะครับ แล้วก็มีรางสูงที่บอกขายกสูงนะครับ แต่ผมไม่ยอมใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่หน้าเลนส์แบบเคลือบกันแสงสะท้อนนะครับ นี่แบบนี้จะออกสีแดงๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ แล้วก็มาถึงสิ่งสำคัญคือค่าต่างๆของกล้องนะครับ เวลาไอเนี่ยผมไอรีวิวตัวนี้ก็ยังมีมิตรสหายถามผมเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ ไอ้ค่าที่คนจะถามกันส่วนใหญ่ก็คือมี parallax กับไอ MOA นะครับ ผมก็เลยไปหามา MOA เนี่ยครับ มันเป็นค่าการวัดไอ้จุดเล็งยิงอ่ะ ความแม่นยำของมันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ MOA มันย่อมาจาก Minute of Angle นะครับ ก็คือมีอัตราส่วนต่างๆ ทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วเขาจะวัดกันที่ระยะ100 หลานะครับ หรือ100 เมตรเนี่ยครับ แล้วก็ดูจุดก็คือระบุเท่าไหร่ 1 MOA 2 MOA ก็คือ 1 นิ้ว จะเป็นการใช้ในการตั้งจุดยิงเช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอ่ะเล็งใช่ไหมถ้าเป้าเนี่ยปุ๊บจุดอ่ะตกใช่ไหมแล้วเพื่อนยิงเนี่ยมันจะอยู่ใน จุดก็คือ1 MOA ก็คือ 1 นิ้วในระยะ100 หลาใช่ไหมและเกิดสมมติว่าจุดมันไปตกอ่ะต่ำลงมาสูงขึ้นไปหรือขวาซ้ายอะไรเงี้ยเขาก็จะปรับคลิกตรงเนี้ยโดยคำนวณจากไอ้ MOA เนี่ยแหละ แล้วก็จะได้ระยะที่ปรับคลิกมา 1 2 3 4 5 6 9 10 คลิกอะไรก็ว่าไปนั่นนะครับ นั่นคือที่ผมหาข้อมูลมานะ แต่โดยส่วนตัวผมไม่รู้รายละเอียดในตรงนี้นะครับ <laughs> งั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจเอาเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ อย่างที่เขาบอกว่า parallax ก็คือจุดเล็งจุดโฟกัสนะครับ ก็คือแบบสมมุติว่าอยู่อย่างนี้นะ เพื่อนเห็นจุดไหมเนี่ย สมมติว่าเพื่อน เนี่ยขยับหน้าเห็นไหมจุดมันไม่ขยับเห็นไหมครับเนี่ยคือการ parallax มัน ใช้ได้เห็นไหมครับนี่เห็นไหม เพื่อนสังเกตเห็นจุดไหม ผมขยับกล้องนะแต่จุดอยู่ที่เดิมเห็นไหมครับคือเคลื่อนน้อยมากเนี่ยคือระยะ parallax มันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คืออย่าง Vector Optics มันเป็นเกรดอาวุธปืนนะครับสามารถติดอาวุธปืนได้ติดลูกซองยังได้เลยแล้วก็จะติดพวกไอ้จุด22 556 308 อะไรก็ได้นะที่ผมหาข้อมูลมานะครับก็ถือว่าดีระดับหนึ่งเนาะถ้างั้นถ้าเกิดว่าติดปืนบีบีกันอัดแก๊สได้แน่นอนไม่เป็นปัญหาครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันราคาย่อมเยาวนะครับสเปคดีน่าเอามาเล่นนะครับเพราะผมก็ใช้อยู่2ตัวนะไอ้ตัว Maverick 2 แล้วก็ตัวที่เป็น scope นั่นก็ดีนะครับใช้งานได้ดีนะครับเลยมา แนะนำเพื่อนต่อนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกือบทั้งหมดของเจ้าตัวนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกับตัวปืนแล้วก็เดี๋ยวทดสอบกันดีกว่านะครับว่าผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตั้ง dot เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ติดประมาณตรงนี้นะครับช่วงนี้ มันเป็นช่วงเหมือนกะโหลกมันนะครับเพราะว่าตอนแรกลองตรงหลังเต่ามาแล้วไม่โอเคนะผมว่าตรงนี้ดีกว่าแล้วเราจะได้ถอดหลังเต่าง่ายๆไม่ต้องเอายก dot มาด้วยจะได้ไม่เคลื่อนด้วยนะครับก็สวยงามเลยประมาณนี้แล้วก็เตี้ยใช้ได้อย่างที่ผมต้องการเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลอง ตั้ง dot ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดีกว่านะครับแล้วก็ มาดูผลของมันว่ามันจะทำงานได้ดี ตามที่ผมคิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆผมก็ตั้ง dot จนที่สุดแล้วนะน่าจะได้ดีที่สุดแล้วครับก็คือ พอได้แล้วเดี๋ยวผมลองทดสอบเพื่อนดูอีกทีนึงว่ามันตรงจุดตามที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับผมก็ลองเทียบ5เมตร8เมตร10เมตร15เมตรนะครับก็ใช้ได้แต่ผมจะตั้งไว้ที่จุด10เมตรเพราะผมจะยิงเล่นแค่นี้พอนะครับแต่จะเกิน10กว่าเมตรนั่นก็ไปได้นะครับไม่เคลื่อนเท่าไหร่เราเผื่อนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้นะครับวันนี้มันมีงานบวชนะครับแล้วก็เสียงดังมากเลยผมอาจจะไปสรุปข้างในนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวจะได้ดูผลเนาะและอีกอย่างหนึ่งการตั้ง red dot หรือการตั้งจุดเล็งการ scope ศูนย์ต่างๆของบีบีกันนะครับจะต่างจากอาวุธปืนนะครับเพราะอาวุธปืนมันการออกไปของลูกมันเป็นอีกแบบหนึ่งบีบีกันมันมีอีกแบบหนึ่งมันจะมี hop ท่อมาเกี่ยวด้วยนะครับตรงนั้นเราก็ต้องคิดเผื่อว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับก็สำคัญที่สุดคือเราต้องให้ลูกเรารู้ว่าลูกเราวิ่งได้ตรงก่อนในระยะเท่านั้นเท่านี้นะครับเกิดแนวลูกในระยะที่ต้องเพื่อนต้องการมันตรงแล้วนะครับก็ตั้งศูนย์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนกะว่ามันจะขึ้นไปสักนู่น30 20 30 40 เมตรแล้วเหินเลยก็ตั้งเผื่อเอาแล้วกันนะครับอันนั้นก็ดูเป็นงานไปอันนี้ผมทดสอบให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีข้างในนะครับเพราะว่านี้เสียงดังมากนะเดี๋ยวมันเข้ากล้องนะครับโอเค เลยนะครับ อันนี้เป็นระยะ 10 เมตรที่ผมตั้งในการเล่นในการยิงที่บ้านผมนะครับ ถ้าเกิดมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็เพื่อนก็ตั้งชดเชยเอาแล้วกันนะครับ โอเค บรรจุกระสุนบรรจุแก๊สเรียบร้อยนะครับ ขึ้นคันล้างเรียบร้อยครับ ใส่ safe ไว้ก่อน ใส่แว่นก่อน โอเคเดี๋ยว ชมตรงนี้เลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลกันว่าจะออกมาอีรูปแบบไหนนะครับ โอเคเพื่อนๆเรามาสรุปกันนะครับ ก็คือหลังจากติดตั้ง Red Dot จาก Vector Optics เป็นน่าจะเป็นซีรีส์เป็นรุ่นเขาว่า Victoptics นะครับ ก็จะคือเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ก็บริษัทเดียวกันเนาะตัวนี้นะครับเป็นเกรดอาวุธปืนอย่างที่ว่าไปนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับย่อมเยาวนะครับ แล้วก็งานดีอยู่ผมเคยใช้อยู่ 2 ตัวแล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ และหลังจากติดไปก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทดสอบไปแล้วอย่างที่เห็นนะครับ แต่คือยังวันนี้อย่างที่บอกคือเขามีงานบวชนะครับ เสียงมันดังเดี๋ยวมันเข้ากล้องนะครับแล้วเดี๋ยวเสียงมันจะไปเป็นแบบลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับตอนลง YouTube เนาะอ่ะผมมาสรุปให้ดูอันนี้ก็คือที่ทดสอบไปพุนเลยตั้งซะหน้ามืดเลย 5 เมตร 8 เมตร 10 เมตร 15 เมตรนะครับ ก็มีต่างๆ แล้วผมก็แปะอย่างนี้ไว้เพื่อจะไม่เปลืองเป้านะครับ แล้วก็ล่าสุดสุดท้ายเนี่ยอย่างเพื่อนเห็นนะครับ ก็คือจุดแดงตามที่ตั้งการเลยนะครับ แล้วก็เพื่อความมั่นใจ <laughs> ผมก็เลยทดสอบอีกชุดหนึ่งนะ อันนี้ที่เห็นเยอะๆคือยิง auto full auto นะครับ ก็ออกมันจะบานหน่อย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเล็งปานี่เนี่ย มันก็จะเข้าได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตั้งเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะ อย่างที่บอกไปนะครับ ในบีบีกันจะไม่เหมือนในอาวุธปืนนะครับการตั้ง red dot นะ เพราะมันมีปัจจัยเกี่ยวกับยาง hop ท่อในมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ แล้วก่อนหลังจากที่ผมทดสอบยิงจับอะไรไปผมก็เลยลองเปลี่ยนอย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันรู้สึกว่ามันติดติดแต่ผมก็เอามาติดอีกทีนึงได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรก็ดีกว่าสวยกว่าก็เลยติดไปนะครับ เสียดายมันอุตส่าห์ได้มานะครับ ก็มาเป็นแบบนี้เนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังแนะนำเพื่อนๆเผื่อใครอยากจะใส่ตัวนี้นะครับ ก็ลองหาดูได้นะครับ มีสินค้าอยู่ใน Lazada แอปอื่นก็น่าจะมีนะ ก็ลองหาดูแล้วกันนะครับ แต่ในร้านตามร้านบีบีกันไม่มีนะตัวนี้รู้สึกจะหมดนะครับ ผมไปหาดูหลายตัวหลายร้านละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยหวังว่าจะอยู่กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดไว้ต้องภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ